ครับ ไปเลยไหมฮะ
สำหรับพี่ดีที่สุดเยอะที่สุดพี่ชอบมากค่ะ
ไปครับ
โอ้ยเธอเย็นมากเย็นมากเย็นมากทอมมันจะดีเหรอเธอแต่งงานแล้วนะ
มาเลยครับมาเลยครับ โอ้ยดีสิครับพี่เมย์
ปวดโซฟา เย็นชื่นใจ
เชื่อทอมครับ ดีที่สุดครับ ดีจริงๆ
ดีที่สุดเชื่อคุณแล้วไหนผู้ชายคนที่บอกว่าสองต่อหนึ่งมายังเขามายัง
แล้วครับพี่ สวัสดีครับโอ้โห
โอ้ยตายแล้ว
ตกใจแรงมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยพูดเลยนะสมน้ำหน้าคุณแม่ม้าเลยหมวยพูดเลยฉันวันนี้สองต่อหนึ่งฉันจะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในที่นี้เพียงลำพัง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
โอ ย
ใบเฟิร์นทำไมทำไมแล้วผมสระหรือเปล่าเนี่ยผมอ่ะ
ค่ะ เอาเอาวันนี้สระวันนี้สระ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
อืมทำไมนั่งไกลจังเลยใกล้ๆหน่อย
ทำไมทำไม ไม่ไม่ใช่เธอมาทำไม
มาหาไงคิดถึง
ฉันนัดกับผู้ชายสองคนเอง
หนูด้วย
มีเธออีกคนเหรอ
มาเลย
อ๋อแต่งตัวเป็นคอนเซปต์อ่ะใช่ละมางานเดียวกันนี่ไหนว่าสองต่อหนึ่งอ่ะเธอเธอไปไปไปอยู่กับที่เธอเถอะอ่ะไปเชิญเลย
ไม่ให้นั่งนี่เหรอ
ไม่นั่งเถอะจะนั่งข้างใครก็ได้ไปเลย
มาครับ
ทอมไหนวะสองต่อหนึ่งอะไรของเธอเนี่ย
โดนไล่
เอาพี่อยู่ก่อนคุยกันก่อนฮะ
เธอสระผมมาแน่นะวันนี้
แน่ค่ะโดนล้อทั้งประเทศเลยค่ะพี่แม่
จริงเหรอ
ไปไหนทุกคนถามอาบน้ำหรือยังไปเฟิร์นสระผมหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเธอปรับปรุงตัวไหม
อาบทุกวันนะคะกล้องไหนดีคะอาบทุกวันแล้วนะคะทุกวันนี้
จริงเหรอเห็นไหมมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ดี
แต่มันดูมันๆเปียกๆนะครับ
ไปไป
นั่นไง
อ๋ออ๋อ
เอาคุณทักก็ดีแล้วคุณพิสูจน์สิ
อ๋อ
แชมพูแชมพูต้องเข้าแล้วค่ะถ้างั้นอะ
อุ้ยโทษนะฮะมีคนเอา ผมตีจมูกผมฮะฟอง
พูดถึงว่าจะผมผมใบฟงใบเฟิร์นเอาจริงอ่ะมันก็ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวผู้ชายข้างคุณเขาก็มีเรื่องกลิ่นมาเหมือนกัน
อืม
เฮ้ยไปทางนู้น
เฮ้ยต่อทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยบูลลี่อ่ะเนี่ยโอ้โหรังเกียจรังเกียจตั้งแต่ยังไม่รู้เรื่องเฮ้ยพี่มันพี่มันไม่ต้องจับอย่างนั้นฮะมันโอเค
คุณคะ มันเป็นกางเกงโหความเหี่ยวมาเลยอะ กางเกงคุณเนี่ยตั้งแต่ซื้อมา
พี่ ซัก <coughs> ซักแล้วพี่
หนึ่งครั้งถ้วน ในเจ็ดปี
ใช่ใช่ทำไมอ่ะ
จริงไหมเนี่ย เยี่ยม
แปลกเหรอ
เยี่ยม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 
เออไม่แปลกปกติคือกางเกงผ้ายืดที่มันเป็นสีฟอกมาแล้วอ่ะมันเฟดไม่ได้นี่ใส่จนมันแบบมัน
เออ
เฟดเฟด
เฟดขึ้นแบบทั้งตัวตูดขาดแล้วเนี่ย
เหรอ เหรอ
นี่ไม่เหม็นผมพิสูจน์ให้
แหมใช่สิใบเฟิร์นตาคุณแล้วน่ะ
จริง
ไหนขอลองดมหน่อย
เฮ้ยแต่พูดจริงไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นไม่มี
ไม่มีจริง
เออ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอย่ากั้นหายใจดิ
คนที่คนคนที่รักยีนเขาก็มีวิธีดูแลไง
อาการรวมตัวของคุณสามคนคือพระเอกนางเอกนักร้องคือแห่งความเป็นที่สุดมันต้องมีการรวมตัวอย่างนี้นี่มันต้องมีอะไรแน่ๆ
การที่เราสามคนมารวมตัวกันนี่คือเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือเราจะมาเปลี่ยนโลกครับ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ชุดคุณวันนี้มันก็แบบนะ โอ้โห
ใช่ดูเลยฮะ
โอ้โหเดี๋ยวมาดูว่าพวกเขาจะเปลี่ยนโลกยังไงอ่ะไล่เลี่ยงการทำงานนะคุณผู้ชมทอมเนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วคือเห็นหน้าทอมเนี่ยก็ต้องเห็นหน้าน้องส้มฉุนขึ้นมา ก็ไม่ทราบคุณคุณทันไหม
ผมทันรูปฮะไม่ไม่ทันผล
อ๋อคุณไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูแต่เห็น
งาน
จริงๆ
รูปเคยเห็นรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคุณเห็นรูปเพราะฉะนั้นรูปนี้คือรูปคลาสสิกตลอดกาล
อารมณ์เนี้ยอารมณ์เนี้ย
เป็นรูปที่หลอกหลอนผมมาจนแบบตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้
นี่คือกี่คุณเข้าวงการตั้งแต่กี่ขวบนะ
แปดขวบ
ส้มฉุนน่ะคลาสสิกแล้วคุณอย่าคิดว่าเขาเพิ่งเป็นนักร้องนะ เขาเป็นนักร้องมานานแล้วจ้ะ
เฮ้ย
เน่ หนูน้อยผจญภัย
หนูน้อยผจญภัย
อ๋อ
ผจญภัยไปไหนก็ไม่รู้
และโตขึ้นมา
ยังมีอีกเหรอครับ
นี่ค่ะดีขึ้นแล้วเออ
ครับ
เห็นนะ
ก็
ดีขึ้น
ดีครับ
อ่ะของทอมสบายๆใบเฟิร์นดีกว่าใบเฟิร์นจะไม่เข้าใจเป็นฉันนะฉันต้องเผารูปพวกนี้หมดไปแล้วจริงๆ
หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหากันเก่งเก่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแต่ตอนเด็กเธอน่ารักนี่
อุ้ย
โอ้เด็กมาก
อายอ่ะ
เอ่อ
เลยนะครับแบบเบาเลย
ทำไมต้องมีการผ้าโพกผ้าเคยถามแม่ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เหงื่อเหงื่อออกเยอะเนี่ยเหงื่อออก
แม่ทำอะไรกับดู
หนูว่าไม่ใช่ลูกหนูหรอกค่ะเขาเข้าใจผิด
ไม่ใช่
จริงเหรอ
บอกว่า ที่ใส่หมวก
เอาแล้วเนี่ยไม่ใช่แม่เธอเหรอ
แม่หนูค่ะ
อ่าโอเค ต้องมีแม่มายืนยัน
ใช่
เอ
อ้วนเนอะ
อ คงจะสงสัยว่า
ครับ
ความสวยมันเริ่มขึ้นตรงไหนวะใช่ป่ะแบบเอ้ยมันเริ่มยัง
ครับ
เอาค่ะคุณ
เฮ้ยอันนี้เริ่มแล้วนะ
เออ เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มสวยเหรอ
เริ่มแล้วเหรอ
ไม่เริ่มดูไม่ได้จริงๆแล้วขอโทษขอโทษขอโทษ
ดีดีเก่ง
เอาแววเข้ามาแล้วค่ะเมื่อเขาโตขึ้นและมีการยิ้มแย้มเกิดขึ้นเน
เฮ้ย
่
เฮ้ยหน้าเหมือนเดิมเลยเนี่ย
เออ น่ารักโอเคจบใบเฟิร์น
เดี๋ยวก่อน
ของข้าไม่มีของข้าไม่มี
ต่อธนภพ คือฉันคิดว่า
น้อย <laughs>
พ่อแม่ของต่อธนภพได้ทำลายหลักฐานทุกอย่างไปหมดแล้วพ่อพยายามสืบค้นแล้ว
ไม่มีทางครับ
ได้มาแต่แบบเงี้ย คืออะไรวะ คนอะไรวะดีตั้งแต่เด็กอ่ะคิดดูเด็กอะไรจะโพสท่าถ่ายรูปนี้
เขามีแวว
เนี่ย
มีเซลฟงเซลฟี่
คือ inner เขาคิดอะคุณคิดว่า inner รู้สึกไง
เออล่ะอะไรเงี้ย
อ่าเห็นป่ะ
ไม่ลองเดาลองเดาไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ
ขอโทษ
เออเอ้ยล่ะอ่าเห็นป่ะ
มองหน่อย
เด็กอะไรจะถ่ายรูปตัวเองแล้วมีการทำหน้าอย่างนี้ เฮ้ย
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 นี่รูปโปรไฟล์อะไรสักอย่างหนึ่งมะ
ไฮไฟปะ
เออไม่คือทุกวันเนี้ยผมว่าผมมีตราบาปเดียวคือการที่แบบยุคที่มันเป็นไฮไฟอะฮะ
อะไร เออ
แล้วเราก็ลืมของตัวเอง
นี่รู้ไฮไฟจริงเหรอ
ใช่
อ๋อไม่รู้
ทุกวันนี้คือบอกเลยว่ามันยังเปิดอยู่
เฮ้ยจริงเหรอเพราะฉะนั้นคนสามารถไปทักคุณได้
จริง แต่ไม่มีใครรู้ชื่อผมหรอก
อ๋อแสดงว่าคุณไม่ได้ใช้ว่าต่อหรือธนภพหรืออะไรทั้งสิ้น
ตอนนั้นไม่ได้ชื่อธนภพครับ
อ้าวลูกคุณต่อเราหาได้แย่สุดได้เท่านี้จริง คือคุณสองคนต้องทำอย่างเขาอะอย่างที่บอก
ลบไม่ทัน
คือพยายามไปลบ
ไม่จริงๆถ้าถ้าเกิดพูดความจริงคือผมไม่ได้ลบพี่แต่ว่า
แต่ยังไง เออ
ยุคตอนผมช่วงแบบมัธยมอ่ะ
เออ
ผมไม่ถ่ายรูปเลยมันเลยไม่มี
ทำไมอ่ะ
คือผมจริงๆผมขี้อายพี่ผม
เหรอ
เออผมไม่เอากล้องเลย
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะคุณทำงานมาตั้งแต่เจ็ดแปดขวบคุณลาทำงานตั้งแต่เท่าไหร่
ครับ
สิบสามสิบสี่ค่ะ
คุณก็ทำงานแต่เด็ก
ใช่
แต่นี่คุณเพิ่งมาตอน
สิบ
ปลายๆ
แปดครับ
อ่า
หุยมีแต่รุ่นพี่อะเนี่ย
นี่ไงทำงานไปโรงเรียนกลับบ้านชีวิตมีแค่นี้
ใช่ครับใช่
ส้มฉุนตอนนั้นเป็นไงบ้างอะ
แค่นี้เลยผมมีความสุขมากครับกับเรียนเสร็จปุ๊บกลับบ้านหรือไม่งั้นก็คือไปทำงานไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย
เออ แค่นี้
ชอบครับ
อ๋อแต่เราก็รู้สึกเราชอบ
ชอบชอบแค่นี้เลยชอบแค่นี้เลย ไม่ชอบทำอะไรเยอะบางทีคนถามแบบว่าวันว่างชอบทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไม่ชอบทำครับเดี๋ยวไม่ว่าง
เออ เออ
ก็เลยทำแค่นี้พอสามอย่างพอ
เฮ้ยเรื่องนี้หยุดโลกเลยนะเว้ยคุณคิดให้ดีวันว่างคุณทำอะไร
ชอบชอบอะไรชอบหมัด
ไม่ทำครับ
ไม่ทำครับเพราะ
เดี๋ยวไม่ว่างเดี๋ยวไม่ว่าง
วันว่างคุณทำอะไรครับคุณใบเฟิร์น
ไม่ทำค่ะ
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวไม่ว่าง
เออ
ดูแบบโคตร cool อะ
แล้วของคุณอะของคุณทำงานแล้วกลับบ้านแล้วก็ไปเรียนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไปเรียนแล้วก็ cast งานตอนเด็ก
อ๋อคุณสิบสองสิบสาม
ๆใช่ค่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้หรอกค่ะแต่ก็ชอบไป
เหรอ
cast
เอออ๋อคุณมีใจรักของคุณอยู่
ขับรถ
ใช่แต่
แล้ว
ไปเองอย่างเงี้ยเลยเหรอ
บังคับแม่ไปส่ง
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ไปเองคืออยากไปเองแต่แบบแม่ไปส่งหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยโฆษณา
อะไรเงี้ย
เอ็ม วี หนัง cast หมดค่ะ
คุณต่อ thanapob สิคะคุณเห็นหน้าอย่างนี้แต่ประทานโทษนะคะลุยมาแล้วหนึ่งต่อห้าสิบค่ะ รอดจากโดนยิงมาคุณก็ไปรถคว่ำใส่อีกยังไง
มอไซค์คว่ำไปติดใต้ท้องรถ
เฮ้ย
โหไม่มาด้วยเลยอ่ะรู้สึกรู้สึกไม่ดีเลยเป็นวันที่ไม่สดใสเลยจริง
เออ อ่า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 พอเมียมาปุ๊บเออ
ๆเช้านี้อากาศสดใสมากๆเลยนะครับวันนี้
ได้ยินเสียง
ตอนนอนตอนคืนแล้ว
ตอนนอนด้วยกันเป็นเสียงพูดคล้ายๆผู้หญิงอะ
นางแบบที่ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลในวงการ ท่านหนึ่งนะ
รู้เลยว่าใครอ่ะ
อีนี่
เราเนี่ยนะ
แซ่บมากอ่ะ
เราเนี่ยนะ เราเนี่ยนะ
เราเนี่ย
คุณต่อ thanapob สิคะคุณเห็นหน้าอย่างนี้แต่ประทานโทษนะคะลุยมาแล้วหนึ่งต่อห้าสิบค่ะ
เฮ้ยไม่
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ยังไงคะได้ข่าวเกิดไม่ได้เป็นต่อ thanapob คืออะไรคะ
แบบเด็กๆก็ชอบเล่นต่อสู้อะไรเงี้ย
เล่นต่อสู้
ไม่หมายถึงว่าเด็กเด็กผู้ชายไงเวลาเห็นชอบเล่นต่อสู้พอโตขึ้นมาหน่อยก็จะชอบเล่นต่อสู้แต่เป็นต่อสู้จริง
เออเออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เหตุการณ์นั้นคือประมาณ
ก็ช่วงที่ผมไม่ถ่ายรูปนะครับ
อ๋อ หัวเลี้ยวหัวต่อ
<laughs> ใช่ครับ
สบายสบายเกือบโดนยิงตายเท่านั้นเอง ยังไง
ใช่ใช่ใช่มีฮะมีคือเหตุการณ์มันก็ผ่านมานานมากแล้วพี่คือเอาจริงมันมันเป็นเหตุการณ์ที่ผม
เออเออ
hurt เหมือนกันเพราะว่า
อ๋อเหรอ
ผมก็ คุยกับเพื่อนไม่ได้อีกเลยคนหนึ่ง
เหรอ
เพราะว่าเหมือนกับพ่อแม่เราสนิทกันแล้วจริงๆแล้วเหตุการณ์นั้นอ่ะมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เราตั้งใจให้มันเกิดขึ้น
อ๋อ เออ
แล้วประเด็นคือคนที่เราคุยด้วยไม่ได้แล้วคือคนที่ รับแทนเราแชร์แชร์ซะเยอะอ่ะ
อ๋อในชีวิตวัยรุ่นทุกคนมันต้องมีมันจะมีผ่านช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออะไรมากมายแต่เมื่อคุณผ่านเหตุการณ์ในวันนั้นแล้วคุณยังไปเจออีกเหตุการณ์หนึ่งคือรอดจากโดนยิงมาคุณก็ไปรถคว่ำใส่อีก
ที่หัวหินฮะ
ทำไมอะคะคุณยังไง
มอไซค์คว่ำไปติดใต้ท้องรถ
เฮ้ย
มอไซค์ติดผมไม่ได้ติด
แล้วคุณไม่เป็นไรอย่างนี้เลยเหรอ
ซึ่งจะบอกว่า สโลแกนเดิมถ้าไม่ถ้าไม่มีเพื่อนต่อ
เออ
thanapob ไม่เกิดคือ
อีกแล้วเหรอ
เพื่อนก็เป็นคนช่วยให้ไม่ติดใต้ท้องรถ
อ่ะอันนี้เหตุการณ์นี้เล่าได้ไหม
ได้ครับได้
อ่ะยังไงขี่กันมาไง
ผมล้มเพราะว่าโดน เคยเห็นซาเล้งไหมฮะ
เออ
ซา เปิดมาไม่ดีแหละซาเล้งเหมือนน่าจะขนน้ำแข็งนะฮะ
ครับผมโอ้ยขนน้ำแข็งได้ครับผม
เป็นป้า
โอ้โหป้าอีกจบเลย
<laughs> ป้าคงเห็นช่องแหละ
เออแทรกมา
ปาดหน้าเรา
อู้ยป้าน้ำแข็งปาดหน้าหมดเออ
ใช่ ตอนนั้นผมตกใจแล้วผมก็เบรก
อ๋อมันก็เลยสไลด์
มันก็เลยคว่ำ ใช่
เพราะฉะนั้นมอไซค์คุณจึงสไลด์เข้าไปใต้รถ
ใช่มันแบบแฮนด์มันหักแล้วมันก็เข้าไป
แล้วตัวคุณอ่ะ
คือเพื่อนผมสติดีมากคือจังหวะที่รู้แล้วว่ามันกำลังจะคว่ำอ่ะ
เออ
เพื่อนผมโดดแล้วใช้วิธียันผมออกแล้วมันกลายเป็นสองคนยันแล้วรถเข้า
ไอ้ยะ
ใช่
ชีวิตคุณต้องทำบุญกับเป็นกัลยาณมิตรดีมากจริง
ใช่
โอ้โหสุดยอดเราเป็นไงเรื่องเราจืดเลยอะ
จริงไม่มีเลยไม่มีเพื่อนดีๆอย่างนี้เลยค่ะ
จางเลยฮะ
<laughs> ถ้าคุณรู้จักคุณทอมมาก่อนคุณจะได้ปรึกษาเขาเพราะเขาเป็นเซียนขับรถ
อืม
เมื่อก่อนเขาอยู่อเมริกา
ครับ
เขาเรียนอเมริกาคุณเรียนกี่ปีนะ
เก้าปีครับแปดปีครับ
เก้าปี
นี่
ใช่
เขาขับรถไปกลับบ้านวันละสองชั่วโมงข้ามรัฐกันเลย อย่างนี้วันละสองชั่วโมงไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแม้แต่ครั้งเดียว
อ๋อข้ามเมืองข้ามเมือง
เพราะว่า
เพราะอะไร
คือพ่อก็เริ่มให้ขับรถไปโรงเรียนเองได้ละแต่ทีเนี้ยบ้านกับโรงเรียนคือมันอยู่ใกล้มาก
อ่า ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองขับรถไม่เก่งสักที
อ๋อ
มันต้องขับไกลๆก็เลยไปกับเพื่อนครับ
เออให้เก่ง เพื่อนหรือเปล่า
ก็เลยขับไปต่างเมืองครับจาก
อ่า
จากในแถว Orange County ไป San Diego ครับ
เออ
ไปกลับไปกลับไปกลับเนี้ยทุกวันไม่บอกพ่อด้วยว่าไปไหน
เออ
แล้วก็กลับมา
เดี๋ยวนะคือสมมุติว่าบ้านอยู่อย่างนี้
ค่ำๆครับ
เออโรงเรียนตรงนี้
โรงเรียนอยู่นี่
ใช่
แต่ขับไปนู่น
พี่ขับอ้อมลัด
โก้ไปนู่น
แล้วกลับเข้า
แล้ว
แล้วกลับ
มาเพื่อไป
กลับ
มาอีกที
โรงเรียน
มาใหม่
ไปทำไมต้องบอกก่อนไม่ใช่แค่ขับรถเราไปทำไม
หน้าสาวครับ
อ่าจบจ้าคนเรามันต้องมีแรงบันดาลใจ
เออแต่แบบนี้มันเกิดอุบัติเหตุไม่ได้จริงๆพี่เรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่อยู่
ทำไม อ๋อ
เป้าหมายรออยู่ไม่ได้จริง
ส่วนคุณใบเฟิร์นเขาไม่ถนัดขับแต่เขาถนัดซื้อแน่
โอ้ไม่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 ดาวเฉยๆค่ะพ่อผ่อน
ล่าสุดนะ โอ้ตายแล้ว
ไม่ซื้อค่ะ
ปูมาซะดีเลย
เดี๋ยวพูดให้สวยได้แล้วเพราะว่าเงินทุกอย่างให้พ่อให้แม่หมดค่ะ
เออ อ่า
ก็ที่แบบพอมีเก็บเก็บไว้ก็เอาไปดาวเพราะอยากเซอร์ไพรส์เขาแต่ต้องดาวก่อน
เออ อ๋อซึ่งเงินผ่อนของเขาอ่ะก็คือเงินที่เราอ่ะฝ่ายเขาเก็บ
ใช่ค่ะเอ้ยดูดี
เอออันนี้ดูดีละ ยังไม่พอยังสร้างสระว่ายน้ำให้คุณแม่ด้วยแม่ไง
ใช่ค่ะแต่ทุกวันนี้แม่เอาไว้ให้หมาไหว้
เอ้าทำไมอ่ะเดี๋ยวสิ
เฮ้ยโหแรงกันนะ
เดี๋ยวดิจากแม่ทำไมมันกลายเป็นหมายังไงอ่ะ
ไม่ได้เหรอคะ ไม่คือ คือแม่เขารักหมามากแล้วดีแล้วเขาก็ชอบให้หมาว่ายออกกำลังกายอะไร
เออ แล้วแม่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แม่ก็ว่ายบ้างอะค่ะ
พอพูดถึงพ่อแม่เนี่ยก่อนที่เขาจะมาให้ของพ่อแม่เนี่ยได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้คุณมีเขิน ที่จะต้องทำอะไรบางอย่างที่กับกับพ่อแม่แล้วแบบพี่มันยากอะ
ใช่คือจริงๆอ่ะอยากกราบเท้าพ่อกับแม่มาตั้งนานแล้วแต่แบบหาจังหวะไม่ได้เพราะที่บ้านอ่ะไม่ทำพออยากทำก็เริ่มยังไงดีอะ
อืม เออ
ตลกไว้ก่อนดีกว่าไปเอากะละมงกะละมังแม่มาล้าง
อ่าลอง ล้อล้อล้อกันแล้วมาแล้วไงบอกเขาไงพ่อแม่นั่งหรือไง
ล้างเท้าถ้าเป็นแบบ นั่ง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 ค่ะก็จะนั่งทำอะไรนั่งอะไรอย่างเงี้ยพอ
แม่เขารู้อยู่แล้วแหละ
เขินเหมือนกันพอล้างเท้าปุ๊บ นี่มัน กระมังซักผ้าฉันอะไรอย่างเงี้ยก็เออ
อ่าแหมแม่ก็แหมแม่ก็เขิน
พอกันพอกันค่ะทั้งบ้านแต่พอเริ่มแล้วมันก็ดีนะมันก็ง่ายขึ้น
เออเออเออ ความเปลี่ยนแปลงของแม่เป็นไงบ้างใบเฟิร์น
คือหนูอาจจะมาออกรายการบ่อยแล้วชอบไปพูดว่าเขาว่าไม่ค่อยชมหนูไม่ค่อยอะไรแต่เราไม่ได้
อ่ะ ถึงหูแม่
ถึงหูชอบดูรายการ
เออ
ว่าก็ วันหนึ่งกลับบ้านไปเหนื่อยๆก็จะออกจากบ้านก็เริ่ม เก่งแล้วนะลูกเก่งแล้วเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อเหรอนะอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆวันนี้ถามดูรายการแน่ๆเลยแต่ก็รู้สึกว่าน่ารักเห็นเขาแบบ
เออเออเออ เออเออ
คนอายุแบบห้าสิบกว่าแล้วแล้วพยายามแบบพยายามพูดพยายามเปลี่ยนตัวเองเลยเราจะมีความรู้สึกแบบ
เออ เออเออ
นี่น่ารักขอบคุณนะแม่อะไรอย่างงี้
เออเออก็ดีนะเป็นความรู้สึกดีๆพูดถึงครอบครัวก็ต้องคุณต่อละค่ะคุณต่อเขามีสโลแกนนะ
ใช่
แตะอะไรแตะได้ครอบครัวต่อแตะไม่ได้แน่เป็นคนรักครอบครัว
เออครับ
ยังไงยังไง
ก็ก็รักแหละครับ
อืม
หลายๆคนอ่ะชอบเห็นว่าผมแบบไม่เคยเปิดเผยอะไร
เออ
ของครอบครัว
เออเออเพราะอะไรอ่ะ
ออกสื่อ เพราะผมไม่อยากให้ใครมายุ่งกับครอบครัวผม
อ่าเข้าใจให้อยู่เป็น
คือผมแค่รู้สึกว่าชีวิตผมก็เป็นแบบนี้แหละก็มีส่วนที่ดีและไม่ดีวันหนึ่งสมมติเราทำอะไรที่ไม่ดีขึ้นมา
อ่า เออ
เราไม่ได้อยากให้เขามาว่าพ่อแม่เรา
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเฮ้ยพ่อแม่ผมเลี้ยงมาดี
เออ
ถ้าวันนี้ผมผิดแต่มันผิดที่ผม
เออเขา
ผมก็เลยเป็นคนที่ ดูแลมากๆแต่ก็ดูแลกันอยู่ในครอบครัวแต่ก็แบบไม่ได้เอาออกมานั่งพูดว่าแบบ
อ่า ให้มีพื้นที่ส่วนตัวสำหรับครอบครัวเราบ้าง
ใช่ครับ
เออส่วนคนนี้นะคะสายรายงานจากกอง เอ็ม วี ของคุณค่ะตอนแรกถ่าย เอ็ม วี ก็ทอมก็น่าเซ็งๆอยู่พอเมียเดินมาปุ๊บอ่าหน้าเบิกบานอันนี้แท้จริงกันใดคะ
เราต้องทำตัวเวลาให้ไม่อยู่กับเมียเราจะต้องทำตัวให้เรารู้สึกไม่มีความสุขครับ
ทำไมอย่างนั้นอ่ะทำไมอย่างนั้นอ่ะ
พอเมียมาปุ๊บมีความสุขปุ๊บจะทำให้เรื่องชีวิตคู่ในครอบครัวในบ้านเนี่ยจะดีมากๆเลย
เหรอคะคุณอ๋อถ้าไม่อยู่กับเมียคุณเราต้องทำแบบเซ็งๆไว้
ใช่ครับ
ถ้าเจอหน้าเมีย
เนี่ยโหไม่มาด้วยเลยอ่ะรู้สึกรู้สึกไม่ดีเลยเป็นวันที่ไม่สดใสเลยจริง
เออ อ่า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 พอเมียมาปุ๊บ
ๆเฮ้อเนี่ยบอกแล้วให้มาด้วยกันเนอะเนี่ยเช้านี้อากาศสดใสมากๆเลยนะครับวันนี้
เออ ตอนนี้ได้ข่าวคุณทำบ้านใหม่ด้วย
ใช่ครับใช่
ยังไงยังไง
ก็เกือบเสร็จแล้วครับผมก็พอต้องทำเองอะไรเงี้ยมันก็แบบใส่ใจรายละเอียดเยอะมากขึ้นเลือกเฟอร์นิเจอร์เองอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็ดู
อืม อืม ค่ะ
detail ต่างๆเวลาช่างมาทำอะไรแบบนี้บุงแบบแล้วก็
เออ อ่าอ่า
บ้านทอมก็จะติดเครื่องปรับอากาศเป็น Air Carrier ทั้งหลังเลยครับ
ทำไมอะทำไมต้องเลือกแคเรีย
คือต้องบอกว่า Air Carrier มีระบบ X Inverter ครับผมแล้วก็ประหยัดไฟเบอร์ห้าสูงสุดสามดาวแล้วก็มีฟอกอากาศได้มีฟังก์ชันที่ครบถ้วนก็เลยแบบว่า
อืมอืม อืม อ่า อ่า
happy มาก
อ่า
อ่าเพราะว่าอันนี้แม่แม่แพ้ฝุ่นเหมือนกันต้องมีเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
ยิ่งตอนช่วง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย
โอ้โหโหดมากก็เลยต้องมีเครื่องปรับอากาศที่แบบฟอกฝุ่นไปด้วยเลยทีเดียว
อ๋อคือ Carrier ที่สามารถฟอก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ในตัวเลย
ใช่
ใช่เลยค่ะ
ใช่ครับ
เอานี้ก็ครบอ่ะสิเนี่ยเออเลิศทนทานไหม
ทนทานค่ะมีระบบทำความสะอาดตัวเองด้วยยืดอายุการใช้งานได้นานกว่าใครเลย
ทนทาน
อ่าครบจบในหนึ่งตัวเลยทีเดียวคุณได้ข่าวว่ารักบ้านรักครอบครัวถ้าเป็นวันว่างของต่อธนภพคืออยู่บ้าน
ครบ
ใช่ครับ
อืม
ผมติดบ้านครับ
เออ
จริงๆผมเป็นคนแบบ ทำงานที่บ้านเยอะอย่างห้องนอนผมเงี้ย
อ่า
ช่วงกลางวันถ้าผมอยู่เงี้ยห้ามทุกคนเข้าเป็นมันมันจะเป็นชั้นของผมที่แบบ
เหรอ เออ
มันเหมือนกับผมเปิดเป็น ที่เวิร์กช็อปส่วนตัว
อ่าเข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่บอกว่าติดบ้านนอกจากว่ามันที่บ่มเพาะพลังงานของคุณกว่าที่จะออกไปเจอกับผู้คนและทำงานแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าคือขี้ร้อนด้วยออกไปไหนมันก็ร้อน
ใช่คือจริงๆผมก็เลือกแบบพี่ทอมเหมือนกันคือจริงๆผมติดเป็น Carrier X Inverter เหมือนกัน
อ่า
มันทั้งประหยัดแต่แบบมันไม่ได้ต้องติดหลายเครื่องอะครับมันคือแบบว่าสมมุติว่าถ้าเราติดตัวที่สเปคมันมันใช่อ่ะมันคือมันเย็นทั่วเลย
ค่ะ อ่า อ่า
ทั่วถึงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันติดยากเปล่าเปล่าเลยฮะจริงๆแล้วถ้าคุณคิดจะติดเราส่งคนมาติดให้แล้วก็ติดฟรีด้วย
อืมอืม จบเลย
ใช่ครับ
อ่าง่ายๆสบายๆอ่ะพูดกันถึงเรื่องการอยู่ติดบ้านนั่นนี่แล้วพูดถึงเขามีฟงมีแฟนมีภรรยาเรียบร้อยคุณใบเฟิร์นคะ ตกลงว่ายังโสดอยู่ไหมคะเนี่ย
โสดสนิทค่ะ
จริงเหรอ เหรอ เนื้อคู่เลยไม่มี
ไม่มีเลยค่ะ
แต่ได้ข่าวว่าผีลุมเล้าเลย
ผีหลอกมีบ้างค่ะกรุบกริบ
จริงเหรอจริงหรือเปล่าผีหลอกจริงหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่า
คือหนู เออหนูก็คิดว่าหนูคิดไปเองแหละไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็แบบ
ญี่ปุ่นเหรอ
เออแต่หนูไม่ได้ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าเจอผีแต่เป็นเสียงเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วนอนไม่ได้
เสียงไงเสียงไง
เธอเธอไงเธออยู่โรงแรมเหรอหรือไปเจอที่ไหน
ดูแบบ เป็นบ้านอยู่กันเป็นบ้านไปกับเพื่อนแก๊งเกือบสิบคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแบบได้ยินเสียง
ตอนนอนกลางคืนแล้ว
ตอนนอนด้วยกันห้องหนูนอนกันสามคนก็เป็นเสียงพูดคล้ายๆผู้หญิงอะ
อืม พูดภาษาญี่ปุ่นเหรอ
ไม่ฟังไม่ออกเหมือนกันแต่เป็นคุยด้วยหนูก็แต่เพื่อนบอกว่าเพื่อนไม่ละเมอไงแล้วหนูตื่นง่ายไง
เออ
แล้วอยู่มันก็รับโทรศัพท์แทรกขึ้นมาฮัลโหล
ฮะ
อ้าวไม่ใช่เสียงมันว่ะพอมันวางเมื่อกี้มึงพูดปะเพื่อนบอกว่าอืมกูก็ได้ยินมึงอย่าทัก
อ้าวเหรอ
เท่านั้นแหละก็รับเป็นอย่างเงี้ยทุกคืนคุยด้วยใช่
เจอหนึ่งคืนก็ยังทน
ใช่
สองคืนก็ยังทน
ยันกลับเลยค่ะ
กี่วันคะกี่คืนคะ
อาโหล สิบเอ็ดวัน
ฮะ คุณคะสองคืนนี่เต็มแม็กซ์แล้วนะสิบเอ็ดวัน
ขอร้องก็แล้วขอโทษก็แล้ว
คุณแผ่เมตตาหรือเปล่า
แผ่ทำทุกอย่างเขาฟังน่าจะฟังไม่ออกอะค่ะ
เอาคุณต่อดีกว่าเขาบวชมานี่
ก็ครับ
มีไหมครับคุณ
หมายถึง ไม่ครับ
น้อง
ชีวิตนี้ผมยังไม่เคยโดนผีหลอก
เออ
แต่ว่าตอนผมบวชอะ
เออ
ผมโดนตุ๊กแกวิ่งไล่กัด
คุณผีกับกบเอาไหน
เลือกผีค่ะเลือกผีค่ะ
สามคนนี้ตอนเด็กๆถามจริงใครโดนล้อว่าหน้าเหมือนชิวาว่า ใครเป็นคนขี้งกประจำกลุ่มเพราะไม่พกเงินออกนอกบ้านเลย
สนับสนุนโดย ดีน่านมถั่วเหลือง ยู เอช ที สูตรผสมงาดำสองเท่า
เอาคุณต่อดีกว่าเขาบวชมานี่
ชีวิตนี้ผมยังไม่เคยโดนผีหลอก
เออ
แต่ว่าตอนผมบวชอะผมโดนตุ๊กแกวิ่งไล่กัด เนี่ยคือพื้นกุฏิที่ผมนอน
เออ
ผมโดนมันอยู่ที่พื้นแล้ววิ่งไล่กัด
เฮ้
คือเรื่องมันเกิดคือผมอะไปบวชแล้วผมก็จะปฏิบัติเยอะคือพวกทำสมาธินั่งสมาธิแล้วผมก็นั่งถึงดึกมากสักพักเดินไปที่เตียงกำลังจะนอน
เออเออ เออ เออ
นอนลงไปก็ยังไม่มีอะไรนะข้างบนก็ไม่มีอะไรสักพักหันข้างหันปั๊บอะ
เออเออ เออสบายสบาย โอ้ย my god
เท่าเนี้ย
โอ้ my god แบบประจันหน้ากันเนี้ยสมมติเฮ้ยดานนี้พี่ตัวมา hello อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่คือ คือมันเป็นภาพที่ผมอะนอนหันข้างมาปึ๊ดแล้วเจอน้องแบบตึ๊ด แล้วผมแบบ ผิดศีลเลยอะ เพราะว่าพูดคำหยาบ แล้วมันกระโดดลงพื้นเลยพี่แล้วแล้วประเด็นคือวิ่งไล่กันผมแล้วผมแบบมีเสียงปึ้งแบบทุกอย่างก็เหมือน
โอ้ my โอ้ my god
dead air
เออเออ
เหมือนทั่วแบบ
เฮ้ย
เหมือนเวลาโดนห้ามศึกอะเออแบบ
เออเฮ้ยโดนเฮ้ยเล่นจริงจังเว้ยเล่นจริงจัง
เฮ้ยตุ๊กแกก็แบบเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เออเออ
ฮัลโหลคือมันก็ยอมอยู่นิ่งแล้วก็เลยเขี่ยได้
อ๋อช็อกไป
ตั้งแต่นั้นผมเลยรู้ว่าผมกลัวตุ๊กแกฮะผมกลัวตุ๊กแกฮะ เอาจริง
อ่ะคนนั้นเรื่องตุ๊กแกแต่คุณผีกับกบเอาไหน
เลือกผีค่ะเลือกผีค่ะ
เจอผีดีกว่ากบเหรอ
เจอผีดีกว่ากบมันไปอยู่ในรองเท้านักเรียนผู้หญิงเด็กผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ โอ้
ก็เลยกลัว
วัยเด็กวัยเด็ก
เหยียบปะ
เหยียบป๊
มันต้องโดนดิ
ตายเหรอ
ไม่ตายแต่ไม่ใส่ถุงเท้าไงตอนนั้นรีบ
ไอ้ยา
อืม texture เป็นไง
เอาถุงเท้าอะใส่กระโปรงเรียนแล้ววิ่งขึ้นไปใส่ในรถแล้วรองเท้านักเรียนปุ๊บเหยียบ
โอมา ถือไปเหยียบไปอู้
เย็น
โอ้ย
แล้วเปียก
ไอ้ยา
แล้วค่อยๆถอยเท้ากลับมาใหม่
เออเออ
เคาะเคาะ ปัก
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเหยียบไม่แรงอะ
อ่ะถามนิดนึงสามคนนี้ตอนเด็กๆนี่พูดเรื่องบูลลี่บ่อยมากตอนเด็กๆถามจริงใครโดนล้อว่าหน้าเหมือนชิวาว่า จริงเหรอ
เออผมเคย
คุณเหรอ
ใช่ครับ
เพื่อนบอกว่าเราเหมือนชิวาว่าเหรอ
คือ
กรุณาขึ้นชิวาว่ามาข้างต่อด้วยค่ะคุณตึ้ง ชิวาว่า
บอกว่าหน้ามึงอ่ะเหมือนชิวาว่าเพื่อนผมพูด
เออแล้วคุณทำไง
เหมือนหมาชิวาว่าแล้วเป็นชิวาว่าแบบตัวเผือกๆอ่ะ คือตอนเด็กผมขาวกว่านี้ไงแบบ
โอ้ยิ่ง โอ้ยิ่งพูดยิ่งเหมือนเลยเออ
ใช่อะไรเงี้ยฮะ
แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
ไม่ได้รู้สึกครับไม่ได้รู้สึก
เออใครที่เพื่อนเอ่ยนามว่าเป็นคนขี้งกประจำกลุ่มเพราะไม่พกเงินออกนอกบ้านเลยมองหน้าสองคนไว้เฮ้ย
ผมผมผมไม่พกกระเป๋าตังค์ครับ
ทำไมอะครับผม
เป็นคนขี้ลืมครับ
มันยังไง
หมายถึงว่าเวลาพกไปด้วยก็คือจะลืมกระเป๋าตังค์ทิ้งไว้ก็เลยไม่พกบางทีไปกินข้าวกับภรรยาเงี้ยทุกคนจะมองผมแย่หมดเลยว่า
ไม่ เออ ทำไมให้เมียจ่าย
ทำไมให้เมียจ่าย
เออ
แต่คือผมไม่พกเงินเลยแล้วเวลาทำงานมาผมก็ไม่เคยเช็คเงินเลยคือให้เขาจัดการไปเลย
คุณต้องบอกเบื้องหลังด้วยที่ให้เมียจ่ายเพราะว่าเงินเราอยู่ที่เมียทั้งหมดเอ
ใช่ใช่ใช่
อดูดีคุณพกไหม
ผมไม่พอครับ
นี่ไงทำไมผู้ชายไม่พกเงินน่ะ
อาเท่าจุดเริ่มแรกอะ
เออ
ยีนมันเสียทรง
อ๋อไอยีนตัวนั้นไอเจ้าปัญหา
ไอเนี่ยนะ
อืม
เสียทรงไงอ๋อคือกระเป๋ามันจะใส่แล้วมัน
มันจะขึ้นเป็นรอย
ไม่คือเออแต่พอแต่พอเข้ามาทำงานในเนี้ยที่กองเขาก็เลี้ยงเราดีอะไม่ได้ต้องใช้เงินอยู่แล้วนี่ครับ
เสียเข้าใจ ขี้ลืมหรือขี้งกเอาจริง
เราก็ทำงานมาเหนื่อย
อ่ะคุยกันมาสักพักละคุณสามคนบอกเลยว่าคุณจะพาพวกเราไปเปลี่ยนโลกถามเลยเหตุการณ์ในชีวิตที่ผ่านมามันมีอะไรที่ทำให้คุณแบบ มีชีวิตที่เปลี่ยนไป
ถ้าของผมอะครับมันน่าจะเป็นหลังจากที่เปิดหน้ากากทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับแรกใช่ครับ
เออคุณก็แบบว่าฟรึมขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ก็มีคนรู้จักมากขึ้นนู่นนี่นั่นมีผู้ติดตามเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ครับใช่
เออ เออเออ
ของหนูน่าจะเป็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
อ่า
จุดที่กลับมาโรงเรียนแล้วแบบรุ่นน้องวิ่งไล่ตามแล้วหนูวิ่งเข้าไปแอบในห้องน้ำว่า
เหรอ
เกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ย
คือเราไม่คิดว่าเราจะโด่งดังมากขนาดนั้นที่แบบคนมาติดตามวิ่งไล่เราเนี่ย
ใช่ค่ะ
ของต่อมีจุดไหนที่แบบชีวิตเปลี่ยน
เหมือนมีครั้งหนึ่งคือ ผมเตรียมเครื่องเครื่องช่วยหายใจเป็นออกซิเจนไว้เพราะว่าได้ยินว่ามีคนป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายและอายุแบบแปดสิบห้าสรุปอยู่ดีวันนั้นน่ะมันมีโทรศัพท์เข้ามาแล้วบอกว่า
อืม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  อืมอืม
ลุงคนนั้นน่ะ เขาดาว
อ้าว
มันก็หายใจไม่ได้
เออ
คือผมไม่สนอะไรเลยอะแล้วผมว่าไปเอารถมา
เออ เออ
แล้วผมหิ้วเครื่องนั้นขึ้นรถ
ด้วยตัวเอง
เราไปหาลุง
เออ
เราเห็นว่าจริงๆชีวิตหนึ่งมันมีค่า
อืม
มันแบบไม่รู้ดิ
บางทีมันรอไม่ได้ด้วย
เออมันแบบอะไรเงี้ยฮะก็ก็เป็นเรื่องดีๆ
อืม อืม อืม
ใช่ครับ
ดีนะอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเช่นเดียวกันปีนี้ สองพันยี่สิบ พวกคุณมี New Year Resolution หรือว่าเป้าหมายในชีวิตที่วางไว้ว่าเอาล่ะปีนี้ที่เราตั้งเป้าไว้ว่าชีวิตเราจะทำอะไรจะเปลี่ยนอะไรหรือว่าจะทำอะไรให้มันดีขึ้น
คิดว่าที่ผ่านมาเราเป็นผู้รับเยอะแหละ
ค่ะค่ะ
ปีนี้จะลองแบบทำอะไรที่เป็นผู้ให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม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 ของใบเฟิร์นนะคะเรามีเซตไว้ไหม New Year Resolution ของเรา
เพิ่นก็กะว่าจะเปลี่ยนให้ทุกคนมาใช้แอร์ที่ดีที่สุดเหมือนกับพวกเรา
โอ้โหเดี๋ยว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  อ่ะอันนั้นเป็นหนึ่ง New Year Resolution ละอ่ะทำใช้แอร์ใหม่แอร์ดีให้มีคุณภาพ
ถูกต้องค่ะ
เออเยอะสุดครบสุดแล้วของตัวเองอ่ะตัวเองอยากเปลี่ยนอะไรมั้ย
อยากให้ทุกอย่างลงตัวอยากให้ผลงานดีแล้วก็อยากให้ทุกคนใช้แอร์ที่ดีที่สุดค่ะ
เออ เออ เน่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  อ่ะคุณต่อ
จริงๆก็มีเป้าแหละว่าอยากให้ อยากให้ผมยังรักษาความเชื่อ
เออ
คนดูได้อยู่กับศิลปะที่เราทำในปีนี้แล้วก็จริงอย่างที่คุณพิมพ์ชนกบอกนะครับว่า
เออ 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 ค่ะ
จริงๆแอร์มันต้องเปลี่ยนปีนี้แหละ
อืมอืม
เพราะว่าแบบวันนี้ X Inverter มันเพิ่งมาอะไรเงี้ย
ไหน
เพราะเรารู้ว่ามันดีที่สุดจริงๆเราเลยมาบอก
อืม
มากกว่า
ถูกต้อง เอาล่ะวันนี้คุณสามคนต้องบอกดิฉันแล้วล่ะว่างานสำคัญที่คุณจะมาเนี่ยคืองานอะไร แล้วที่บอกว่าจะเปลี่ยนโลกอ่ะคืออะไร
เราสามคนมารวมตัวเป็น X Hero วันนี้
อืม
ร่วมกับ Carrier เนี่ยก็คือจะบอกเลยว่าว่าเราตั้งใจจะเปลี่ยนโลกครับแต่อย่างที่บอกคือ
ครับ
Carrier ก็เคยเปลี่ยนโลกมาแล้วครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นผู้คิดค้นเครื่องปรับอากาศรายแรกของโลกครับ
โอ้ยก็คือหนึ่งเขาเปลี่ยนโลกมาแล้วละทีหนึ่ง
ใช่
คือการคิดค้นเครื่องปรับอากาศเป็นรายแรกของโลก
ใช่ครับ
อ่ะแล้วมีอะไรอีก
เราจะมีงานครั้งยิ่งใหญ่กับ Carrier ที่เราจะเปิดตัวกับ
อืม
X Inverter เป็นรุ่นใหม่ของ
อืม
Carrier ที่ มันดีที่สุดครบที่สุดแล้วก็ถือว่าแบบ
อืม
มันมีคุณสมบัติถึงสิบสองประการซึ่งถ้าพี่แม่อยากรู้เดี๋ยวจะชวนลงไปข้างล่าง
อ่า อืม เออด
เพราะว่าหลังจากที่เราถ่ายอันนี้เราจะลงไปที่งานกันต่อ
ี เอาดี
ใช่ แล้วก็ฟอกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้สำคัญมาก เพราะได้บอกว่าแม่แพ้ไง
อ่าจริง
สำคัญมากใช้ได้ทั้งประเทศเลย
เออ
ล้างตัวเองได้ ห้องกว้างแค่ไหนก็เย็น
อ่า
แล้วก็ประหยัดไฟด้วย เรียกได้ว่าครบที่สุด เยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยค่ะรู้สึกว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการ
อืม
พวกเราสามคนถึงรับเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ
ครับ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปร่วมงานกันแต่ในวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากว่าเราจะมาคุยกันทั้งสามคนแล้ว ดิฉันคิดว่านอกจากคุณสาวคนดูทีเซนเตอร์แล้วคุณควรจะให้อะไรฉันบ้างคือโดยปกติคนที่มาร่วมรายการเขาก็จะมีให้ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออ๋อโอเค คือโดนป้ายยาแล้วเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมครับจริง
ใช่
ๆ แล้ววันนี้พวกเรา สาม คนเนี่ย และ Carrier เนี่ย ใจดีมาก วันนี้เรามี Air Carrier X Inverter มามอบให้แฟนๆรายการ
ให้แฟนรายการเหรอเมื่อกี้ได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ครับให้แฟนรายการครับ
อ้าวเพราะอย่างนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมเอางี้ไปติดตามในเพจสามแซบเดี๋ยวเขาจะมีคำถามแล้วคุณไปร่วมสนุกกันในแฟนเพจ
ให้แฟนรายการ ครับ
ของสามแซบร่วมลุ้น Air Carrier หนึ่งตัวกันไปเลย
ครับ
โอ้แจกแอร์กันไปเลยนะจ๊ะเป็นเรื่องเป็นราวงั้นขอบคุณมากทั้งสามท่านนะคะน้องทอมน้องใบเฟิร์นแล้วก็น้องต่อนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้และเดี๋ยวดิฉันจะตามคุณสามคนลงไปร่วมงานกันนะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะเปลี่ยนโลกยังไงค่ะตามเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับผมแบมสิริพัฒน์ซึ่งต้องขอบอกเลยนะครับว่า งานตามมาตรฐานของการ จะแจมกันนะเอ่ย บางทีก็ ต่างกันไม่ว่าจะเป็น การ กับพวกห้องตั้งแต่แบบ
ถูกอะค่ะมีครบทุกอย่างเลย
น่ารักเป็นครอบครัว X Hero เลยนะฮะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะพบเรื่องราวดีๆแล้วก็ฟินกันไปโดยทั่วหน้าแล้วนะคะต้องขอบคุณ Park Hyatt Bangkok นะคะ Central Embassy นะคะที่ให้สถานที่เราพูดคุยกับทั้งสองหนุ่มแล้วก็หนึ่งสาวของเราในวันนี้กลับสตูดิโอไปอวดเพื่อนกันดีกว่า
หลานลามาเลย ไปเจอน้องต่อธนภพ จะไปขัด
ยูไม่เข้าใจหรอกที่ป้าไปเจอคนหล่ออ่ะ
คอ